และใน EP นี้พวกเราสองคนก็ยังอยู่ข้างบนเกาะช้างกันนะคะ แต่ในคลิปนี้พวกเราจะขอเปลี่ยนบรรยากาศจากเกาะช้างฝั่งซ้ายย้ายไปนอนฝั่งขวากันบ้างค่ะ แล้วสาย camp แบบพวกเราจะพลาดการกางเต็นท์ไปได้ยังไง คลิปนี้พวกเราขอพาทุกคนไปตั้ง camp กางเต็นท์ชมวิวทะเลให้ผ่อนคลายฮีลใจ ฟื้นฟูร่างกายให้ happy กับลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่า ฮีลใจ Sunset and Camping ก่อนเพื่อนๆจะเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ นี่ ลานกางเต็นท์นะคะ ที่นี่นะคะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะ ทุกคนคือจริงๆอ่ะเราจะมาปั๊มตาในสมุดนะคะ แล้วเราก็เอ้ยไม่มีคนกางเต็นท์พอดีเลย แต่จริงๆเราจะมากางเต็นท์ที่บนเกาะช้างแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่
อา
แต่ว่าไหนๆเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมนะคะเผื่อใครสนใจอยากจะตามรอยเรามานะคะ
อา
นี่ ก็คือลานกางเต็นท์อันนี้มันก็เป็นในเครืออุทยานนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ที่เนี่ยดูดิวิวสวยมาก ลานก็จะเป็นสนามหญ้านะคะ
ถ้าเข้ามาก็สังเกตนี่เลยเนี่ยก็จะมีป้ายอยู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทานมะยม
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทานมะยมนะคะ
แล้วก็ป้ายลานกางเต็นท์เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ อ่ะเดินเข้าไปดูในลานเล่นๆกันดีกว่า
นี่ นี่
ที่นี่เขามีเป็นห้องพักด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออดูดิ
แล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นก็คือเป็นร้านอาหารทานมะยมซีฟู้ด
อา นี่ๆโอเคเลย
วิวสวยนะเนี่ย มีพี่ๆเขามากางเต็นท์ด้วย
วิวสวย เดี๋ยวลองไปดูวิวตรงนั้นหน่อยดิแล้วที่เนี่ยจะบอกว่าเป็นพื้นแบบสนามหญ้าด้วย
ใช่
เพราะว่าเหมือนเราอะบางทีเรามากางเต็นท์ริมทะเลอะสิ่งที่ไม่ค่อยชอบเลยคือทราย
มี ใช่ใช่
เวลาเดินทรายมันจะเข้าเต็นท์ไงนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
อุ๊ยงั้นครั้งหน้าเรามากางเต็นท์ที่นี่มั่งดีกว่า
โอเคเหมือนกันนะ
กางเต็นท์แล้วก็ไปนั่งกินอาหารทะเลพร้อมเลย
แล้ว ตรงนี้มันจะเป็นนี่นะเป็นชายหาดเลยเห็นเปล่า
ใช่
ชายหาดเดินลงไปเล่นนงเล่นน้ำตกหมึกตกปลาได้
อืม ดีนะเนี่ย
โอเคเลยอะแล้วก็มีลมแบบเอื่อยๆ
ใช
มีโต๊ะเต๊อะให้นั่งสนามหญ้า
่ ทำอะไรกินได้
ดีแล้วก็
นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อห้องน้ำนี่เราพูดถึงที่นี่ก็ราคาก็เป็นราคาอุทยาน
ใช่ใช่
คนละเท่าไรคนละ40 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ เออ ดีจัง
อืม
งั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เจ้าหน้าที่เขากลับมาหรือยัง เผื่อเราจะได้ไปปั๊มตานะคะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเราเหลืออีกประมาณ4-5อุทยานก็จะเต็มสมุดแล้วใช่เปล่า
ไม่ใช่
เพิ่งได้แค่4-5อุทยาน ไม่ใช่ว่าเสียเลย
<laughs> เหลืออีกเพียบเลย
อืม
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆให้ชมแล้วกันแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
โอเคค่ะ นี่เกาะช้างเลี้ยวขวา นะคะทุกคน ครั้งนี้เราจะมาเที่ยวเกาะช้างเลี้ยวขวากันบ้างนะคะ มาไปดูกันว่า เกาะช้างเลี้ยวขวา จะเป็นยังไงนะคะทุกคน เส้นทางก็คือขดเคี้ยว และ มีความชันเป็นช่วงๆนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ในเขตของน่าจะหาดทรายขาว ก็คือเจริญหูเจริญตามากๆ มีทุกสิ่งอย่าง ไม่เงียบเหงาเหมือนทางฝั่งซ้ายเลยเนาะ ฝั่งขวาก็คือครื้นเครงสุดๆนะคะ
เหมือนอยู่ต่างประเทศ
นี่มีมินิบิ๊กซี อันนี้เจอ2ที่แล้วนะคะบิ๊กซี แล้วก็เขาบอกว่าจะมีแมคโคร มีปงมีปั๊ม มีอะไรอย่างนี้ด้วย
มีโลตงโลตัสร้านขายยงขายยา ร้านขายแว่นตรงแว่นตามีหมด
ไปกันต่อ เข้าไปในซอย นี่ก็สองชั้น เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อย ลงเนินมาแล้วเลี้ยวซ้ายอีกรอบขับมาจนสุดทางจะเจอฮีลใจขวามือ ขับตรงมาอีกจนกว่าจะเจอบ้านสองชั้น ลงเนินมาเลี้ยวซ้ายอีกรอบขับมาจนสุดทาง ลานอยู่ขวามือ ว้าว ว้าว
อะไรล่ะ
เห็นไหมมีแล้ว มีมาแล้วแน่เลย
เพื่อนๆครับตอนนี้ฮะเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะที่เราจะมากางวันนี้ก็คือนี่ด้านหน้าของเรานะฮะ ชื่อว่าฮีลใจแคมปิ้งนะฮะอยู่ที่บนเกาะช้างเพราะว่าเราต้องรีบกางก่อนที่ฝนจะตกนะครับเดี๋ยวไงขออนุญาตไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยมาชมลานอีกทีนึงครับ
ทำไมอ่ะ นั่นแหละ
หนูเปิดข้างหลังเยอะๆหน่อยครึ่งมา
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยมาก
เป็นไงกลางเขาบอกว่ากลางริมทะเลนี่โหลมดีลมเย็นใช่ไหม
เหนื่อยมาก
ทั้งร้อน
เราไม่ได้กางมาประมาณกี่เดือนอะ
โอ้โห ต้องมี 2-3 เดือนอะอย่างต่ำ อินฟูช่องอื่นเขากางกันทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมนะของเรานี่3 เดือนกางที
เอาของมาครบก็บุญแล้ว
วันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆเลยเพื่อนๆไม่ได้กางธงกางทับเพราะว่าพื้นที่กางทับค่อนข้างน้อยเพราะว่าลานกางเต็นท์ฮีลใจที่นี่เขามีพื้นที่จำกัดด้วย
ใช่
เพื่อแผ่ชาวบ้านเขานิดนึงประมาณนั้นวันนี้ก็นำเจ้าเต็นท์อะไรมา
แคมป์ดีไซน์เหมือนเดิมนะคะทุกคน
แคมป์ดีไซน์สีดำเขาเรียกว่าสีอะไรนะสีนี้
สีเทาดำ
เทาดำนะ
ใช่
ขนาด9 คูณ 8 ฟุต
9x7 ครับ
คูณ 7เหรอ
ค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน
ก็วิวด้านหน้าของเราจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆนี่เลย เป็นทะเลโขดหิน
<sighs> ก็ งั้นเดี๋ยวทิ้งเต็นท์ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรายัง ไม่ได้กินข้าวแล้วก็ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยดีกว่าใช่ไหม
ใช่ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ขับผ่านมามีทั้งบิ๊กซีโลตัสแมคโคร
อ่า
เดี๋ยวขับออกไปแล้วมาดูกันว่ามื้อเย็น
อืม
เราจะมีอะไรมาทำกินที่เต็นท์กันนะคะ
อ่า
ไป ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาถึงร้าน The U-Turn Bar and Restaurant นะคะ
อ่า ซึ่งห่างจากไอจุดกางเต็นท์ของเราอะไม่ไกลเท่าไหร่ขับรถประมาณสัก2 กิโลประมาณนี้นะตอนนี้ก็ขอให้น้องเหมียวรอสั่งอาหารก่อน
ครับ
เมนูก็เยอะแยะมากมายเลยจริงๆที่ร้าน The U-Turn นี้ผมก็เจอมาจากใน TikTok เขาว่าแบบราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย
ใช
อ่า
่
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะ สั่งเมนูอะไรกันดีเพื่อน
จ้ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคน
ๆอืม
ซึ่งเราสั่งได้แบบ
จุกๆสั่งเหมือนคนไม่ได้กินอะไรมา3
ทุกสิ่งอย่าง
วัน
ที่เราสั่งมานะคะก็คือเริ่มอะไรก่อนเริ่มกุ้
อ๋อ กุ้งก่อน
งชุบแป้งทอดนะคะ
อ่า
น่ากินอ่ะ
น่ากินมากๆเลย
แล้วก็หมึกผัดไข่เค็ม
อืม
นี่ ไม่เคยกินเลยแต่อยากลองชิม
อืม แล้วก็
แล้วก็ต้มยำ น้ำข้นนะคะต้มยำกุ้ง
ไหนตักกุ้งให้เพื่อนดูหน่อยดิ
ว้าวกุ้งตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยน่ากิน น่ากินน่ากิน
หลายตัวด้วย
แล้วก็
แล้วก็ส้มตำ
อันนี้คาดไม่ได้ใช่ไหม ส้มตำนี้ต้องมีทุกวันนะ
นี่
อืมใครมาก็มาสั่งกินได้เพื่อนราคาก็ไม่ได้แพงมากฮะ
ใช่
กับข้าวก็จานละประมาณ150 160 บาทประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องหมิวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่ผิดหวังงั้นเดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะคะทุกคนหิวมากเลย
นะ
กินข้าวกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เย็นแล้วบรรยากาศตอนเย็นก็คือดูสิ
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะวันนี้นะ
ดูนู่น แล้วดูนู่น
มืดครึ้มมาเลยตรงนู้นเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
ใช่ แล้ว
6:15แล้ว แล้วก็ลานกางเต็นท์ทุกพื้นที่วันนี้ก็เต็มเพราะว่าลานกางเต็นท์ที่นี่รับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่รับได้อยู่ที่ประมาณกี่เต็นท์นะที่เห็นอยู่
ใช่ ตอนนี้อ๋อ
เท่าไหร่วะ4 5 6 7เต็นท์รวมข้างล่างด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู
10 7
ชั้นล่างๆดีกว่าไป ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปค่ะฝนจะตกก่อนไหม ได้ลงได้แต่ลำบากหน่อย
ลงได้เหรอ เพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงชั้นล่างแล้วนะแล้วก็มีเต็นท์นี่เต็นท์ของดีดี กระโจมของพี่อยู่เต็นท์หนึ่งนี่พอมองขึ้นไปด้านบน ของเราอยู่ข้างบนนู้นเลยอากาศดีเลยข้างล่างนะ
ใช่
มันสวยตรงมีแบบว่ามีต้นไม้ตรงเนี้ยมีต้นไม้ตรงนี้มีโขดหินกำลังจะพาน้องหมิวไปถ่ายรูปที่โขดหินเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ
เอ้ย
ระวังนะ ไปได้เปล่า
มันไม่มีตัวอะไรใช่ไหมอะ
ไม่มี
นี่การจะก่อนจะได้รูปนี่มัน <laughs> ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยทางที่เขาเดินลงกันไปเนี่ย
นี่ไงเขาทำพื้นที่ให้ลงไว้แล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้ สวยจัง
เดินลงไปอีก
ว้าว สวยจังเลย โอ้โห หนูจะเป็น
โอ้ผีเสื้อสมุทร
แอเรียล
อ๋อคิดว่าเป็นผีเสื้อสมุทร
ตรงไหนดี
โอ้เพื่อนๆดูตรงนี้ดิ
สวยมากอะ
ใครที่ชอบมาถ่ายรูปนี่ต้องตามเรามาตรงนี้เลยโขดหินเอางี้
อุ้ย
ที่จริงมันมีมุมที่สวยที่สุดอยู่มุมหนึ่งก็คือนู่น
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่จะยืนถ่ายตรงนี้แหละหนูไปอยู่ก้อนหินก้อนนู้น
เอ๊ะต้องไปยังไง
เดินไปเลย
<laughs> ว่ายน้ำไปเหรอ
ว่ายไปหน่อยก็ได้ตรงนั้นน่ะจะสวยกว่า
เฮ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ จับจองพื้นที่เลย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบขอหาพื้นที่ก่อนค่ะ
เฮ้ยจริงๆหน้าเต็มมากลางนะ
กลางตรงไหนก่อน
นี่ฝากถึงเพื่อนๆที่แบบว่าชอบ adventure นะเวลากางเต็นท์เนี่ยโซนช่วงเนี้ยช่วงหินประมาณเนี้ยเพื่อนๆเราก็สามารถเอาเต็นท์มากางได้
ว้าย
แต่
ปู
มีข้อแม้ว่าห้ามตกสมอที่นี่
ปูปูปูเต็มเลย
ไหน เนี่ยนะ
ว้าว น้ำแรงมาก ปูเต็มเลย ว้ายว้ายอุ้ยมานี่มานี่หนูถ่ายให้ อุ้ยสงสารน้องปูมาก อุ้ยดูดิ โอ้โห มา ลงมาดิ
อืม หาที่เลย เอาตรงไหน
ลงมา
ไปกันดีกว่าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้รูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วแสงก็ค่อนข้างที่จะหมดไวมากๆนะ
ใช่พระอาทิตย์ไปไหนแล้วไม่รู้
เออ ดูดิ แป๊บเดียว
มีฝนมาแทนอ่ะ
นี่ก็ดันไอโอขึ้นเยอะๆนะ
ใช่ ไปรูปสวยไหม
ก็พอได้อยู่ ขึ้นอยู่ที่คนมากกว่า วิวมันสวยเยอะละ
ไปโกโก้ค่ะ
กลับเต็นท์เราดีกว่า
ไปค่ะ ฝนมาแล้ว ทำไมไม่ต้องล้างก่อน
เออ
อ๋อ
นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาทำอาหารของเราแล้วเพื่อนๆมาทะเลมันก็ต้องกินแบบแนวซีฟู้ดจริงไหมนี่วันนี้ก็จะเป็นหอยตลับย่างนะแล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกกระดอง
ถามว่าทำไมถึงไม่มีกุ้งไม่มีปู
ทำไมอ่ะ เบื่อแล้ว
เบื่อแล้วว่า
กินกุ้งเกือบทุกมื้อเลยช่วงนี้ใช่ไหม
เมื่อกลางวันก็กุ้งโอ้โหกุ้งเน้นๆเลย
วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนมั่งนี่
ใช่
นั่งกินชิวๆดีกว่าเรื่อยๆแล้วก็ คลอเคล้ากับบรรยากาศเสียงทะเล รายล้อมนะ จริงๆน้อยครั้งมากเลยนะที่เรามากางเต็นท์นะแล้วแบบมีผู้คนแบบแน่นๆแบบนี้ใช่ไหม
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
เราไม่เคยไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
คือห่างหายจากการกางเต็นท์แบบนานมากหลายเดือนเลยตั้งแต่ปีใหม่ได้มั้งหรือก่อนปีใหม่อีกประมาณเนี้ย
จนนี่เลยวาเลนไทน์จะเข้าสงกรานต์แล้ว
ไม่มีคลิปกางเต็นท์ลงให้เพื่อนๆได้ดูเลยมีแต่คลิปทงคลิปเที่ยวห้องพงห้องพักอย่างอื่นอะไรประมาณนี้
ใช่
แต่ว่าจริงๆอ่ะใครที่ดูคลิปเรานะมันจะได้ทั้งสองแนวแหละได้ทั้งแนวกางเต็นท์แล้วก็ที่พักมันต้องเป็นคนที่แบบนิสัยคล้ายๆเราก็คือเป็นคนที่ชอบลุยหน่อยแล้วก็รักสบาย
ชอบลุยแล้วก็รักสบาย
ก็ลุยแบบกางเต็นท์ไงแต่ก็ยังรักสบายอยู่บางทีแบบเอ้ยอยากกางเต็นท์ว่ะอะไรประมาณนี้เราก็ไปกางเต็นท์แต่บางครั้งมันมีอารมณ์แบบว่าขี้เกียจกางว่ะวันนี้แม่งร้อนชิบหายเลยหาห้องพักดีกว่าอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชมแล้วเป็นนิสัยเหมือนเรานะ ก็กดติดตามกด Subscribe ของเราไว้เลยเพราะว่าเราจะอารมณ์เดียวกัน
แต่ว่าที่พักอะไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแบบ จะแพง
ใช่
เพราะว่าเราไม่เลือกที่พักแพงๆแน่นอน ที่พักของเราก็คือราคาแบบน่ารักน่ารัก
ทุกคนจับต้องได้
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็จะไปอีกที่หนึ่งก็ติดตามได้ใน EP หน้าEP นี้ก็แค่นี้แล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย
ปิดคลิปเลยเหรอ
พอยังเหรอยัง
นี่ใกล้แล้ว
ก็ตอนนี้เราก็นั่งกินแล้วก็นั่งชม บรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำนอน
ค่ะ
นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
แล้วเดี๋ยว มาเจอกันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศแบบ เต็มๆแล้วกันเพราะว่าวันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะ
ใช่ เพราะว่าพวกเนี้ยเราต้องรีบเก็บของด้วยที่เนี้ยเขาก็จะมีกฎเข้าเซตเต็นท์ได้เที่ยงแล้วก็
ออกก่อนเที่ยง
ต้องออกก่อนเที่ยงอะไรประมาณนี้แล้วยิ่งพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยคนก็น่าจะมาจ่อๆดูแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
โอเคจ้า
จ้า จุ๊บๆทุกคน
ไปเถอะปิดเถอะ Good morning ค่ะทุกคน นี่บรรยากาศหน้าเต็นท์ของเรา ว้าว อากาศดีมาก บรรยากาศหน้าเต็นท์ก็คือ สวยมากค่ะ
เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกันต่อแล้ว
ใช
นะแล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยมันไม่มีอะไรมาก
่
แล้วก็ยังฝนตกด้วยตอนนี้
ใช่ ก็คือเราต้องแบบว่ารีบเก็บเต็นท์รีบเก็บของ
ใช่เพราะว่าเต็นท์ของเรามันเป็นผ้าแคนวาสด้วย
อืม
แล้วเราต้องไปต่อถ้าเราเก็บเปียกๆเดี๋ยวมันจะไปขึ้นรานะ
ใช่ เมื่อวานตอนแรกบอกว่า ตอนเย็นก็ไม่ได้ถ่ายกะว่าจะมาถ่ายจัดเต็มตอนเช้า ตอนเช้าฝนตก
ฝนตกอีก
โอ้โห ทุกคน
จบเลยก็เดี๋ยวมาสรุปร้านดีกว่าเพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ
อ่า ลานกางเต็นท์ที่เรามาในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าฮีลใจแคมปิ้งเกาะช้างนะคะ
พอดีวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยแล้วเราจอดรถมาสรุปลานกันก็คือเดี๋ยวเราต้องขับรถออกไปเรื่อยๆก่อนเพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาลานใหม่จะได้มีที่จอดกัน
ใช่ อืม
นะครับ ก็เมื่อกี้ถึงไหนละที่พูด
นะคะ ลานกางเต็นท์ก็คือง่ายๆที่เนี่ยเขาจะมีเป็นลานที่เป็นขั้นๆด้านบนก็คือ
ใช่
ลาน1กับลาน2นะคะ จะอยู่ที่คนละ200บาทนะคะ
อ่า
แล้วก็จะมีลานหน้าบาร์ ถ้าใครอยากกางลานหน้าบาร์ก็
อ่า
สามารถบอกพี่เจ้าของหรือว่าบอกแอดมินได้นะคะ แล้วก็จะมีลาน private ส่วนตัวเลยที่บอกได้เลยว่าใครๆมาที่นี่ก็แย่งกันน่ะ อยากจะลงไปกางนะคะ
ใช่
ก็คือลาน3จะเป็นลานที่ โดดเดี่ยวเลยอยู่ล่างสุดเลยนะคะ private มากๆ แต่ว่าเวลาขนของก็จะแบบโอ้ย โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห คนมากันเยอะมาก นะคะลานสามก็จะ private เป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าเวลาเดินเข้าห้องน้ำเนาะก็จะแบบต้องเดินขึ้นมานะคะชันนิดนึงขนของอาจจะยากนิดนึงนะคะ
ใช่
แต่เราบอกว่าขอบอกว่าลานสามอะน่าจะเหมาะกับ สายกางเต็นท์ที่แบบ ของไม่ได้เยอะมากเนาะ
ใช่
หรือว่าถ้าใครสายแบกอะชอบแบกชอบขนก็ลงไปกางได้
ต้องเรียกว่าเป็นร้านที่ราคาแพงสุด
อืม
เหนื่อยเยอะสุดแต่สวยที่สุดเพื่อน
ใช่ แต่ว่าแพงสุดก็ไม่ได้แพงจากเรามาก เรากางลานหนึ่งคนละ200ใช่ไหมคะ แต่ว่ากางลานสามนะ
ๆใช่
ก็เพิ่มมาเป็นคนละ250 บาทค่ะ
อ่า
แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็ไม่ได้มีอะไรขายเนาะ ถ้าพวกอุปกรณ์ camping ใครเอามาไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ บอกพี่เจ้าของได้ถ้าขาดเหลืออะไรนะคะ
แล้วก็ที่เนี่ยจะอยู่ติดกับใกล้ๆตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยทางออกอะนะ
อ่ะ
ตรงข้ามกับเยื้องๆกับบิ๊กซีเรียกว่าตรงข้ามกันเลยดีกว่าติดกับบิ๊กซีก็จะเป็นโลตัสเพื่อนๆก็สามารถซื้อของได้อะไรประมาณนี้
ใช่ อ่า
เนี่ยเดี๋ยวช่วงระวังไทยอ่ะเดี๋ยวให้น้องหมิวแผนกล้องไปเพื่อนๆคนแบบโอ้โห
นี่ นี่
เริ่มแบบทยอยมาแล้วฮะ
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ11:30เลยเนี่ย
พี่ๆ แล้วก็ส่วนห้องน้ำนะคะของลานกางเต็นท์ที่นี่เนาะเขาจะมีเป็นอ่ะง่ายๆ3ห้องละกัน
นะ จะมีอยู่3ห้อง
อ่า
นะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
นะครับแล้วก็เป็น สุขภัณฑ์แบบว่าชักโครกอะไรประมาณนี้คนก็โอเคอยู่
อ่า
มาตรฐาน
2ห้องจะเป็นฝักบัว
ใช่
นะคะ แล้วก็อีก1ห้องที่เหมือนจะเพิ่งทำเนาะ
อืม
ก็จะเป็นแบบตักอาบนะคะ น้ำเย็นสบาย แล้วก็ที่นี่เขามีจุดล้างจาน มีที่ทิ้งขยะด้วยนะคะ แล้วก็ ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่รองรับแค่เฉพาะกางเต็นท์นะคะ ถ้าใครอยากมากางเต็นท์แล้วไม่อยากขนของมาเองก็ติดต่อได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะมีเต็นท์เช่า
อืม
พร้อมเซตแบบถ่ายรูป prop สวยๆเลยนะคะ ราคาประมาณ รู้สึกว่าจะมี2อย่างประมาณ 900 แล้วก็พันนิดๆ ไม่แน่ใจนะคะ ลองสอบถามในเพจอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
มีจุดพ่วงไฟนะคะ
ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Billy Channel ช่องของเราเที่ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อแล้วฝากไปติดตามว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ
ครับ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝันเก็บวันดีๆ